ปรากฏการณ์โจมตีกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์รุกคืบในหลายพื้นที่นะครับหลังจากปฏิบัติการ 1027 โลกก็ยิ่งได้เห็นภาพการยึดเมืองสำคัญของกองทัพทหารบางส่วนก็ยอมวางอาวุธแต่ผู้เชี่ยวชาญก็วิเคราะห์ว่าเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ได้ทำให้กองทัพเมียนมาล่มสลายอย่างรวดเร็วติดตามกับคุณนริศรา คินิมานครับ
แนวรบใหม่ในการรุกโดยกองกำลังพันธมิตรที่สามารถเคลื่อนกำลังพลไปยังเมืองเผาตอเมืองสำคัญของกองทัพเมียนมา เมืองท่าเรือน้ำลึกที่สำคัญของรัฐยักษ์ไข่ทางตะวันตก
ပေါတွမ်လို့ ယော ဇီကိုနေပြီးတော့
แสดงให้เห็นถึงศักยภาพกำลังรบกองกำลังชาติพันธุ์ที่มากขึ้น เช่นเดียวกับกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNU และกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือ PDF ที่สามารถยึดพื้นที่สำคัญของกองทัพในเมืองจ็อกกีเขตพะโค ซึ่งเป็นเมืองแรกที่ถูกยึดโดยสมบูรณ์ หลังจาก1เดือนของปฏิบัติการ 1027 การตอบโต้ของกองทัพดูเหมือนจะไม่มีประสิทธิภาพ เพราะการโต้ตอบในปัจจุบันกองทัพใช้การโจมตีทางอากาศและการโจมตีด้วยปืนใหญ่เพื่อทำลายเมืองที่ถูกยึดโดยกลุ่มต่อต้าน
当中有当，什么叫当中有当？
แต่กลับพบว่ายุทธวิธีดังกล่าวมีคุณค่าทางทหารเพียงเล็กน้อยหากไม่มีกองกำลังภาคพื้นดินเพียงพอ
劳动市民生命都受到严重威胁。
ปฏิบัติการ 1027 นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงพลวัตของความขัดแย้งในเมียนมาทั้งรูปแบบการรบ จากการรบแบบกองโจรซุ่มโจมตีเป็นการยึดฐานทัพและเมืองต่างๆรวมไปถึงการประสานงานระหว่างกองกำลังต่อต้านที่หลากหลาย แต่ผู้เชี่ยวชาญมองว่านี่ไม่ได้ทำให้กองทัพเมียนมาล่มสลายอย่างรวดเร็ว
ผมไม่คิดว่ากองทัพพม่า จะล่มสลายอย่างรวดเร็วนะครับผมคิดว่าก็ขาดแคลนกำลังพลสูญเสียขวัญกำลังใจนะครับอาจจะตีโต้สวนกลับได้บางแนวแล้วบางแนวก็ต้องเสียพื้นที่ไปให้กับฝ่ายต่อต้านนะครับไม่สามารถจะกลับมาควบคุมได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดในหลายๆพื้นที่นะครับแต่ไม่ใช่ว่ากองทัพพม่าจะอันตรธานสลายตัวหรือยกธงขาวแบบรวดเร็วอ่ะผมคิดว่าอำนาจกำลังรบเชิงเปรียบเทียบแม้ว่ากองทัพพม่าจะเสียเปรียบแต่ว่ามันยังสามารถจะยืนระยะในการรบนะครับประวิงเวลาแล้วรอจังหวะที่เหมาะสมในการสวนคืนได้นะครับ
แม้ภาพรวมสถานการณ์ร่วมรบของกองกำลังชาติพันธุ์ค่อนข้างได้เปรียบ แต่ขณะเดียวกันแต่ละกลุ่มมีหลายแนวทางที่ไม่ตรงกัน
ฝ่ายต่อต้านนะวันนี้มีกำลังวังชามากขึ้นแต่ต้องอย่าลืมนะครับว่ามันหลายกลุ่มหลายเหล่ามากเลยทีเดียว ในมุ้งของ PDF เนี่ยก็มีกลุ่มที่กระจัดกระจายยิบย่อยไม่รู้กี่กลุ่ม ซึ่งก็ไม่ได้การันตีว่ารัฐบาล NUG จะควบคุมกลุ่มเหล่านี้นะครับได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดรวมถึงกองทัพชาติพันธุ์การสู้รบของทัพชาติพันธุ์ก็ต้องลื่นไหลไปตามผลประโยชน์นะครับเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์นั้นด้วยถ้าวันดีคืนดี NUG ไม่สามารถจะให้ผลประโยชน์อย่างเต็มที่กับแนวร่วมของทัพชาติพันธุ์บางกลุ่มเนี่ยมันก็จะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งในกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นกองกำลังติดอาวุธเนี่ยบางทีมันก็มีศึกชิงอำนาจต่างตระกูลกันอยู่ศึกชิงอำนาจต่างขั้วกันอยู่
ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าภาพการสู้รบในเมียนมาจะพบอีกระยะ ก่อนจะเห็นฝ่ายแพ้หรือชนะอย่างชัดเจน แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจได้เห็นแนวทางการเจรจาสันติภาพจากความอ่อนล้าของทั้งสองฝ่าย เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในอดีต
เมื่อแต่ละฝ่ายอ่อนล้าเนี่ยนะครับมันก็จะมีข้อตกลงหยุดยิงเกิดขึ้นมันเคยเกิดขึ้นแล้วหลายฉบับเลย เช่น ข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกองทัพพม่ากับกองกำลังติดอาวุธบางกลุ่มนะครับทำแยกเป็นแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มไปนะครับแล้วเป็นข้อตกลงหยุดยิงแบบสัญญาสุภาพบุรุษคือไม่มีการลงนามเป็นลายลักษณ์อักษร ก็จะเป็นแบบ นะเราประกาศพักรบกันชั่วคราวนะแต่ถ้าสบช่องสบโอกาสฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอ่อนแอหรือมีพลั้งมีเผลอบ้างเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งก็จู่โจมได้ <laughs> อะไรทำนองเนี้ยนะครับคือไม่ได้มีคอมมิชเมนต์เป็นลายลักษณ์อักษร จนกระทั่งมาในสมัยรัฐบาลเต็งเส่งใช่ไหมครับแล้วก็มาถึงรัฐบาลของนางองซานซูจีเนี่ยช่วงการเมืองระยะเปลี่ยนผ่านโดยประมาณ10ปี ก็จะมีการก่อรูปของ ข้อตกลงหยุดยิง ทั่วประเทศ
แม้ภาพการปักธงปฏิวัติสู้รบแบบถอนรากถอนโคน ระบอบการปกครองแบบเก่า ขจัดอิทธิพลของกองทัพดูจะได้เปรียบในตอนนี้ แต่มีการประเมินว่าชัยชนะสนามรบเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอที่จะสร้างประชาธิปไตยในระบอบสหพันธรัฐในเมียนมา แต่สิ่งสำคัญคือจุดร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ต้องสอดคล้องกับความก้าวหน้าทางการทหารที่จะนำไปสู่การเจรจาทางการเมืองได้อย่างแท้จริงในอนาคต นริศรา คินิมาน ไทย PBS รายงาน